เริ่มต้นข่าวในวันนี้ด้วยบุญใหญ่ของชาวอำเภอห้วยแถลงนะคะ ที่มีการอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาค่ะ ภายในวัดหนองซำตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นายเดชฤทธิ์ถิตฉายนายอำเภอห้วยแถลง ได้จัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 มกราคม 2567โดยในงานนี้ได้มีหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนในพื้นที่มาร่วมกันบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้มีผู้ที่บรรพชาอุปสมบทจำนวน 10 รูป โดยโครงการดังกล่าวนั้นถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งของชายไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อชายไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ หรือเรียกกันว่าอายุครบบวช จึงเป็นค่านิยมในการส่งกุลบุตรเข้าพิธีอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ ดังนั้นการอุปสมบทเพื่อเรียนรู้หลักพระธรรมคำสอนจะช่วยให้เกิดประโยชน์ได้หลายประการ อาทิให้เกิดการปฏิบัติตนดี มีความประพฤติชอบ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เมื่อลาสิกขาแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของครอบครัวและสังคมได้ อีกทั้งยังเป็นการสนองพระเดชพระคุณ พระกตัญญูกตเวทิตาคุณแก่สถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดจนบุพการีหรือผู้มีพระคุณค่ะ